Alright, come on. You're from the moon, and I'm from the Mars. อย่าทำให้ฉันเขิน อยู่ในอ้อมแขนของเธอ
ณโลก เราก็จะอยู่ในป่าใช่ไหมทุกคน มันก็ต้องมีต้นไม้ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ แล้ววันหนึ่งในขณะที่ ฟ็อกซี่ได้เดินอยู่ในป่านั้น หูของเขาก็ไปได้ยิน เสียงที่เกิดขึ้น ดุกดิก อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่พุ่งลงมา ตูม นั่นมัน อะไรน่ะ หรือว่าจะเป็นสแตน ก็เข้าไปพบกับจาน ตอนแรกคิดว่าเป็นจาน ปุ้งปุ้ง แต่ก่อนที่ฟ็อกซี่จะมาถึงนั้น ยุบ ยานอวกาศคนนั้น เอ้ย ยานอวกาศลำนั้น ก็เกิดปฏิกิริยาขึ้น แอด นี่ก็ปรากฏร่างตัวน้อย เฮ้ย การลงจอดครั้งนี้ไม่ค่อยจะดีเลย ทำยังไงดีนะ รู้สึกเหมือนจะเกิดปัญหาขัดข้องระหว่างเครื่องยนต์ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ก็มีเงาดำปรากฏขึ้น ในขณะนั้น MM ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง นี่มัน พลังของผู้มีสแตน เปล่า ไม่ใช่หรอก <laughs> หันหลังขวับกลับไป เขาก็ต้องเจอกับร่างยักษ์ใหญ่ ที่กำลังจ้องเขาอยู่ ทันใดนั้น เมื่อเขามองไปสัก3 วิ แอฟ น้ำลายฟูมปากเลย เพราะตกใจกลัวจนเกินไป เฮ้ย อย่าเพิ่งเป็นลมไปดี เดี๋ยวก่อน แต่เมื่อในเวลาต่อมา ในขณะที่ MM กำลังสลึมสลืออยู่นั้น ก็คิดว่า เงมเงมเงม นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย ใช่สิ มันคงเป็นแค่ความฝันสินะ ตรงนั้นเขาก็ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา แล้วเขาก็ได้เจอ กับเงาดำเหมือนเดิม ฟ็อกซี่จังเองจ้า แล้วก็ สลบไปอีกรอบ ในขณะนั้น ฟ็อกซี่จัง ก็ตระหนัก ได้ว่าควรทำอะไรสักอย่างแล้ว จะเอาไงดี พอมาคิดเรื่องนี้ดูดีๆแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น มันควรเป็นปัญหาที่รูปร่างเราสินะ ดื้อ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  หู แขน กระโปรง มีจมูกด้วย ฟึบฟึบ และคราวนี้ การที่หนูเสียเวลาแปลงร่างอยู่ พี่ Marmink ก็ได้หายออกไปจากเตียงแล้วทุกคน พี่ Marmink ก็ได้หายออกไปจากเตียงแล้วทุกคน
We're gonna dance through the night. Let's go, baby. แต่ขอบคุณนะ
แล้วที่พี่เขาหายไป
เธอส่ง
หนูรู้สึกเศร้ามาก
และขอบคุณฟ้า
ทำไมอุตส่าห์แปลงร่างมาแล้ว
ให้เรามาใกล้กัน
แต่ว่า การที่เธอหายไปนั้น
แค่ตอนนี้มันยังเขินอยู่ทำได้ก็เพียงสะกิดเท่านั้นโปรดช่วยฟังเสียงจากหัวใจ
จะเป็นยังไงต่อไป โปรดรับชมรับฟังติดตาม ใน EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
อย่าทำให้ฉันเขิน ด้วยสายตา ที่มองมา มันหวั่นไหว ก็เธอนั้นน่ารัก มากเกินใคร